ครับสำหรับมื้อนี้ก็สิพากันมาเก็บผักกูดครับ มีการพบปะสังสรรค์ของ เพื่อนๆมสามโอ้มีของติดไม้ติดมือไปฝากเพิ่นก็เลย เก็บผักกูดอยู่สวนเฮานี่แหละครับ <laughs> ไปฝากเพื่อนๆ ติดไม้ติดมือ ไปแหน่ธรรมดาเนาะ ครับผักกูดของเฮาปลูกไว้ ข้างริมรั้วครับ ยังต้องต้องปลูกผักกูดครับเพราะว่ามันนั่น พื้นดินเฮามัน ต่ำครับมันชุ่มด้วยน้ำ เลยต้องปลูกผักกูด ถ้าเฮาสิถมมันก็สิ ทุนเฮาหน่อยครับ ก็เลยปลูกตามสภาพที่มันมันเป็นอยู่ ครับ ปลูกริมรั้วครับ พื้นที่เฮาก็ พื้นที่เฮาก็บ่หลายปานใดครับ ปลูกตามริมรั้ว ก็อยู่ประมาณ รวมๆกันแล้วก็ ผักกูดก็อยู่ประมาณครึ่งงานนี่แหละครับ แต่เป็นเป็นยาวๆไปซื่อ ก็เลยคือหลายครับ สำหรับร่มของเราก็สิปลูก ปลูกกล้วยครับ ต้นไม้เนี่ย ก็ที่บ่ได้ใช้แสแลนครับ ประหยัด ต้นทุนครับประหยัดกัน ปลูกตามมีตามเกิดครับผักกูดเพิ่นก็สิคล้ายๆเฟิร์นครับ ครับนางเอก เพิ่น ถือขึ้นมาเบิ่งครับคล้ายๆเฟิร์นบางคนบ่รู้จักเลยว่าเฟิร์น อันนี้คือผักกูดนะครับปลายมันสิงอๆจังซี้ ลักษณะผักกูดเพิ่นสิมีนี่ครับ สังวิธีสังเกตง่ายเพิ่นสิมีงาออกมาสินี่ นี่ครับ ผักกูด แล้ว ริมใบเพิ่นก็บ่ยักหลายคือเฟิร์นครับ ลักษณะรูปใบสิบ่ยักหลาย ยักหน่อยๆครับ สำหรับนี่ครับ ขนเพิ่นก็สิมีหน่อยๆครับขน ขนผักกูด พี่น้องมาเบิ่งครับ ผลตามลำต้นเพิ่นก็สิมีหน่อยๆแต่เป็นเฟิร์นมันก็สิ เป็น ขาวๆหรือสีน้ำตาลหลายครับนำลำต้นเพิ่น ครับครับมื้อนี้ก็เก็บได้ ประมาณนี้ครับ เก็บบ่หลาย เอาพอ เสียดายกินเนาะ นี่ประมาณนี้แหละ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ ซอยกดไลค์ซอยติดซอยกดติดตามด้วยนะครับเด้อเป็นช่องใหม่ครับ สวัสดีครับ